ปรากฏการณ์แห่งการเปลี่ยนชีวิตครั้งสำคัญกำลังจะเริ่มขึ้นอีกครั้ง มาร่วมติดตั้งเข็มทิศความสุข ปลุกพลังชีวิตสู่ความสำเร็จ กับครูอ้อย ฐิตินาถ ณ พัทลุง ครูผู้ติดตั้งเข็มทิศชีวิต ที่เปลี่ยนชีวิตคนมาแล้วนับล้านใน เข็มทิศความสุข SUPER Talk สอง by The Energy หัวหิน
ซีได้ความกล้าหาญเพิ่มขึ้น เชื่อมั่นเพิ่มขึ้น หลาย ๆ อย่างครับ รวม ๆ กันคือแบบมันดีหมดอะ
พอทัศนคติเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนเนี่ยผลการกระทำมันก็เปลี่ยนแล้วก็ชีวิตตอนนี้ก็คือแบบ มันมีจุดยืนนะคะ
ครูเป็นเหมือนผู้มีพระคุณคนหนึ่งของขนมจีนเลยที่แบบคอยให้คำสอนที่ดี แล้วก็คำแนะนำที่ดีๆต่างๆ ในชีวิตขนมจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกคนนะคะมันมีปมเล็กๆในใจที่ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความสุขถึงจุดสุดสักที เพราะฉะนั้นเราก็แบบมาเพื่อจะคลายปมเนี้ยออกซะแล้วจากที่ชีวิตเราดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ
ครูอะค่ะทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างมากในการที่จะสอนทุกอย่างที่เป็นความรู้แล้วก็บอกเทคนิคดีๆ
ชอบครูอ้อยมาก แล้วก็ครูอ้อยทำให้มุมมองของชีวิตตัวเองเนี่ยเปลี่ยนไปเลยค่ะ
สิ่งมหัศจรรย์มีจริง เราเชื่อว่ามีจริง เราถึงมาหาครูค่ะ
ที่สุดแห่งการให้ในวาระ สิบ ปีเข็มทิศชีวิต แปด มิถุนายน รอยัลพารากอนฮอลล์ บัตร เก้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย สองพันเก้าร้อย บาท ซื้อบัตรได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายมอบให้กับทหารและเครือข่ายผู้ได้รับผลกระทบ จากเหตุการณ์ความไม่สงบในภาคใต้ หนึ่งวันที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล เข็มทิศความสุข SUPER Talk สอง by The Energy หัวหิน